สวัสดีค่ะ มีรถอีโก้คาร์สภาพสวยฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ พันสอง เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ คันนี้ได้แม็กลายสวยเลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ ปุ่ม Start ค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยน่าใช้นะคะ รถสภาพเดิมๆเลยค่ะคันนี้ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนค่ะ แม็กลายสวยค่ะ ทะเบียนก็สวยนะคะ แปดเก้าแปดแปด นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกต่างหากค่ะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ เติมน้ำมัน ยี่สิบ ไปด้วยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรมาปรึกษาได้เลย คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยค่ะ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ กุญแจเป็นแบบนี้นะคะ กุญแจแบบนี้ค่ะ Suzuki Swift นะคะเครื่องยนต์ พันสอง เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ